สวัสดีครับทุกท่านยามเย็นนะครับผมสังเกตไหมครับ ลูกๆเราเริ่มไม่กินอาหารแล้วก็จะกินอยู่นิดๆหน่อยๆนี่ครับบางตัวก็ไม่กระดุกกระดิกแล้ว <laughs> คือเขากำลังจะนอนแล้วทุกท่าน จะเป็นการนอนเข้าสู่จากวัยสามเข้าสู่วัยสี่นะครับท่านก็คือนอนใหญ่นะครับผม นี่ครับ แต่ว่าก็มีบางตัวที่โตก่อนนะครับอันนี้เป็น <laughs> นอนใหญ่แล้ว <laughs> จะมีอยู่ประมาณร้อยละห้านะทุกท่าน ที่เขานอนก่อนนะครับผมนี่นะทุกท่านเนี่ยไม่ขยับละ ตัวที่กินคือตัวที่ ยังไม่นอนนะครับผมรุ่นเดียวกันแล้วก็มีตัว วัยใหญ่นะครับผมวัยสี่นี่ครับผมที่เขาตุ้ยๆเนี่ย <laughs> นะครับ ใหญ่ก่อนหมู่เดี๋ยวเราจะเลือกออกนะครับมันจะมีไหมผสมกันนะครับผม มันจะผสมประสานนะครับผมทั้งลูกผสมแล้วก็พันธุ์พื้นบ้านนะครับทุกท่าน นะครับเดี๋ยวเราคัดแยกได้นะครับผมนะครับ น่ารักทุกท่านอันนี้